สวัสดีครับ จากช่อง โอแมนเกมนะครับ วันนี้จะมา test เกม Mega man สองจุดห้าดี นะครับ Mega Man ทู ไฟ ดี นั่นเองนะครับ เป็นเกมที่เขา ทำให้เป็นมีมิติมากขึ้นนะครับ ก็ ลองดูแล้วกัน เดี๋ยว ผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ เอาไว้ให้ดาวน์โหลดกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ หา เกม Mega Man แปลกๆนะครับ ที่ ไม่เคยที่ ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ก็ลองดูนะครับ <coughs> นี่ก็สดๆเลยนะ ก็ดูเรื่องกันไปก่อนนะครับ นี่ก็มา test เฉยๆนะ ไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปไว้แบบเล่น full game อีกทีนะครับ นี่ก็เอามาให้ดู test ให้ดูก่อน แต่ก็เดี๋ยวมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับ เหมือนจะเล่นได้สองคนนะครับ ภาคนี้นะ มาแล้ว โอเคครับก็ ให้เลือก ซิงเกิลเลยครับ เล่นคนเดียวครับอ่ามันเล่นได้สองคนนะครับ เกมนี้นะ New Game Normal แล้วกัน ความจริงเล่นสองกันเอ้สองคนพร้อมกับเพื่อนได้เลยนะครับ ก็มีตัวละคร มี Shadow Man มี Pharaoh Man Big Man Tornado Man อันนี้จากภาคอะไรเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะภาคภาคอะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นภาคเก้าหรือเปล่า ภาคเก้าภาคสิบแหละ อันนี้ Slash Man Star Man Time Man นี่จากภาคหนึ่งนะครับ ที่เขาเพิ่มมาเพิ่มตัวละครมาให้นะครับ อันนี้ Snake Man โอเคเรามาลอง Snake Man แล้วกัน ก็ เลือกตัวละครได้สองตัวนะครับ เป็น โอโตแมนกับเมกาแมนนะครับผมจะเลือกตัวหลักไว้กัน เป็นเมก้าแมนเนาะ โอโตแมนก็ ไม่น่าต่างกันนะฮะ โอเค ลุย อืมมีความเป็นมิติมากขึ้นนะครับ อ่าชาร์จไม่ได้เนาะ ดูน่าเล่นมากขึ้นเลยครับมีความเท่ครับ โอ้ไม่ทัน อืมดูมีมิติมากขึ้นเลยดูมีความเท่ความคูลนะ อ้าวมีอัพอ๋อนี่ กินเลย โอ้ย โอ้ย ดูเป็นเหลี่ยมๆไหมนะ เอ้ยมาเลย นี่ ฉากมันดูน่าเล่นขึ้นนะฮะ นี่ก็เอามาเทสให้ดูอันนี้อ๋ออันนี้มีฉากใหม่ด้วย หัวนี่แตะไม่ได้นะฮะ งูไฟอะไรประมาณนั้น ก็มันตื่นตาตื่นใจเนี่ยฮะ ชอบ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  เอาลงไปดิเอาตรงนี้ ตุยแน่นอนครับตรงนั้น ตรงนี้ลงมาเอาถังอี อืม มี ดูสูงไปนะผม มันโอเคอยู่นะเพราะว่าผมมันอ่า ฉากมัน ไม่คุ้นตานะ ก็พอได้อยู่ บอสนะ มีตรงทาง E นี่สามารถกดใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องเข้าไปกด เลือกอย่างนี้นะ เฮ้ยแมน กดใช้ได้เลยนะฮะ นี่แน่ นี่ก็ ทดลองให้ดูนะครับก็ประมาณนี้แหละ โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย เล่นตัวไหนเนี่ยก็ โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันไปครับบ๊ายบายขอบคุณมากขอบคุณที่รับชมครับผม